3 วิธีพลิกชีวิตจากคนที่มีหนี้สินก้อนโตสู่คนที่มีรายได้หลักล้านเพียงแค่ไม่กี่เดือนครับ เชื่อไหมครับว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่พิชิต รายได้หลักล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็รู้กุญแจดอกสำคัญในการที่จะปลดหนี้สินได้ด้วย ดังนั้นผมจะมาแชร์ถึง 3 เคล็ดลับนะครับ วิธีพลิกชีวิตยังไงให้ประสบความสำเร็จและก็สามารถปลดหนี้สินได้ หนึ่งเลยคือการที่คุณจำเป็นที่จะต้องค้นหาวิธีการด่วนเลย และวิธีการแบ่งออกมาเป็น2ส่วน ในส่วนแรกคือวิธีการที่เป็นโลกภายในของคุณหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า คุณจะต้องมี mindset แบบไหน ความเชื่อแบบไหน ความฝันแบบไหนที่เป็นโลกภายในของคุณ เพราะโลกภายในของคุณคือตัวกำหนดโลกภายนอกของคุณครับ คุณเห็นต้นไม้ที่เข้มแข็งเวลาฝนตกพายุมานะฮะ ต้นไม้ต้นนั้นไม่ล้มเกิดจากอะไรครับ เกิดจากรากที่มันลึกเข้าไป คุณเห็นตึกระฟ้าตึกสูงๆที่มันอยู่ได้เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าตึกนั้น มันเป็นตึกที่มีเสาเข็มลึกลงไปมากๆเลย แล้วก็ใหญ่พอที่สามารถรองรับตึกที่สูงตระหง่านขนาดนั้น เช่นเดียวกันมนุษย์คนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จ คือมนุษย์ที่มีโลกภายในมีจิตวิญญาณ มีความศรัทธาที่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ข้อที่2คือคุณต้องรู้ว่า เมื่อไหร่ที่คุณจัดการจากโลกภายในแล้ว คุณต้องจัดการจากโลกภายนอกของคุณ เพราะโลกภายนอกของคุณมันคือสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นว่าโลกภายในของคุณมันสวยงามแบบไหน หมายความว่าหลังจากที่คุณได้เรียนรู้ความเชื่อความศรัทธาความฝัน แล้วก็เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่คุณมีแล้วเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องลงมือทำเพื่อให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณคิดไว้ ดังนั้นนั่นคือแก้ปัญหาโลกภายนอกครับ ดังนั้นพอคุณสามารถทำสองสิ่งนี้เนี่ยให้มันสอดคล้องกันได้ มันจะเป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุดมากๆเลย ต่อมาก็คือคุณจำเป็น ที่จะต้องเรียนรู้ถึงวิธีการปลดหนี้สินแบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างที่ผมจัดสัมมนามาแล้ว3ครั้ง ซึ่งมีทั้งหมด7วิธีการในการปลดหนี้สินแบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้ง3ครั้งเนี่ย100กว่าชีวิต แล้วพอเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงมากมาย แล้วก็บางท่านเนี่ยสามารถปลดหนี้สินได้เรียบร้อยแล้ว และข้อต่อมาคือคุณต้องรู้เครื่องมือที่จะทำยังไงในการที่จะปลดหนี้สินให้ได้ ไม่ใช่ว่าคุณมี mindset ที่ถูกต้องแล้ว คุณมีทักษะที่ถูกต้องแล้ว คุณรู้แล้ว คุณเข้าใจแล้ว แต่คุณเอาแต่หลับเอาแต่นอน อยู่เฉยๆ คุณไม่สำเร็จหรอกครับ คุณจะต้องมีเครื่องมือในการผลิตเงินในการหาเงิน และเครื่องมือนี่แหละที่มันจะสร้างให้คุณสามารถปลดหนี้สินได้และมีทรงพลังมากๆ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณค้นพบเครื่องมือนี้ มันเปรียบเสมือนยานพาหนะที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณกำหนดไว้ ถ้าเกิดวันนี้คุณอยู่ที่กรุงเทพคุณต้องการไปที่หาดใหญ่ คุณอาจจะขึ้นรถไฟก็ได้ รถทัวร์ก็ได้ รถส่วนตัวเดินยังถึงเลยฮะ แต่คำถามคือจะทำยังไงให้จะนำพาคุณ เดินทางไปที่หาดใหญ่ในเวลาอันรวดเร็ว นั่นก็คือเครื่องบินดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะปลดหนี้สินคุณมีเครื่องมือที่เรียกว่าเครื่องบินในการปลดหนี้สินหรือยังถ้ายังไม่มีโปรดติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับซึ่งเร็วๆนี้ผมจะมีสัมมนาปลดหนี้สินแบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมจะปรับ mindset ของคุณวิธีการของคุณและผมจะให้เครื่องมือในการผลิตเงินและสร้างรายได้อย่างมหาศาลและ passive income โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่คุณมีเครื่องมือและมีโมเดลคุณก็สำเร็จได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจสามารถกดลิงก์ในโพสต์นี้ได้เลยแล้วลิงก์นี้จะนำพาคุณไปสู่การลงทะเบียนและเรามาเจอกันในสัมมนาออนไลน์นี้นะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับ